สวัสดีครับ พบกับผมนัทเช่นเคยอีกแล้วนะครับผม หรือ Mr.Aphinut Kanjanakanit นะครับผม เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนสามง่ามชนูปถัมภ์รุ่น สี่สิบเจ็ด หรือปี สองห้าสี่เก้า ถึง สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ วันนี้ผมก็จะเอาคลิปบรรยากาศในการเข้าค่ายลูกเสือของโรงเรียนสามง่ามชนูปถัมภ์นะครับผม ซึ่งจัดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมานะครับผม แต่ก็มีคลิปบางคลิปก็มีความฮาซ่อนอยู่บ้างนะครับผม แล้วก็บรรยากาศในการสนุกสนานของพวกน้องๆหนูๆ แล้วก็ทุกคนในค่ายมาให้ดูกันนะครับผม ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าครับ นี่คือบรรยากาศในช่วงเช้านะครับผม ยืนตัวตรงเคารพธงชาติกันก่อนครับ แล้วนี่ท่านผอ.กิติทัศน์อาจเอื้อกำลังไหว้เจ้าอยู่ครับ ก่อนอื่นต้องเคารพต่อผู้สร้างลูกเสือกันก่อนครับ เข้าปากเสือกันนะครับผม อืม เข้าไปแล้วก็จะโดนปะแบบนี้เลยนะครับผม ผมนี่แทบจะคิดถึงบรรยากาศตอนเด็กๆอย่างเลยนะครับผม ตั้งแต่อยู่ประถมเนี่ย แต่ที่น่าเสียดายคือตอนผมขึ้นมัธยมที่นี่แหละครับ หรือที่สชนี่แหละ ผมไม่ได้เข้าด้วยเลยนะครับผม เนื่องจากว่าครูท่านหนึ่งไม่ให้ผมเข้าด้วยนะครับ เรียกได้ว่าผมเนี่ยเป็นเด็กแสบประจำโรงเรียนครับผม ฮิฮิ นี่คือบรรยากาศในการทำอาหารของพวกน้องๆหนูๆนะครับผม ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ ใช้ไม้ไผ่แล้วก็ใช้ถุงพลาสติก ใช้ประกอบอาหารอะไรต่างๆนะครับผม นี่แหละคือวิถีชีวิตเกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องวิธีเอาตัวรอดที่ดีที่สุดครับ นี่คือช่วงที่พวกน้องๆหนูๆต้องเดินทางไกลอะไรไปมานะครับผม เพื่อเรียนรู้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับ นี่เดินเดินไปเดินไปครับผม นี่คือการเรียนรู้เกี่ยวกับการผูกเชือกอะไรต่างๆนะครับผม มีพี่ปุ้ยหรือครูอรุณวัฒน์อินเนมด้วยนะครับผม หรือพี่ปุ้ยนินจาสามร้อยครับ นี่ นี่ก็ด้วยครับผม หลายแบบครับ นี่กิจกรรมข้ามคืนนะครับผม เผ่าซูรูกำลังเริ่มทำพิธีในการก่อไฟนะครับผม นี่หัวหน้าหมู่ด้วยครับ หัวหน้าหมู่ก็คือครูนิมนต์สร้อยเปี้ยหรือพี่บอยเนี่ยนะครับผม ที่ใส่หมวกใหญ่ๆนี่แหละครับ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอจากพี่ปุ้ยหรือครูอรุณวัฒน์อินเนมนะครับ
สำเนียงอีสานออกเลย หนึ่งสอง
เผ่าซูรูเริ่มพิธีกันแล้วนะครับ
ไปซูลูซัมบารู
เอ้าวอ้าวอ้าวไอคนนี้ควงแล้วดับครับผมโอ้โห เดี๋ยวจุดใหม่ครับผม ปูด <laughs> ติดแล้วทีนี้ โอ้โห ควงจนติดพื้นนั่นร่วง <laughs> สร้างความฮาให้กับทุกๆคนในค่ายก็ว่าได้นะครับ <laughs> อ้าวไอ้ตรงนู้นก็ <laughs> เหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าเผ่าซูบูยุคนี้นะครับผมสร้างความฮามากเลยครับ <laughs> นี่คือคลิปจาก TikTok ของโรงเรียนสามงามชนูปถัมภ์นะครับผม นี่โฉมหน้าหัวหน้าเผ่าพันธุ์นะครับผม หรือพี่บอยหรือคุณนิมนต์สร้อยเปี้ยนี่ครับ นี่บริการแต้มหน้าให้ด้วยนะครับผม สุดยอดมาก อือหือสร้างความกรี๊ดให้กับทุกคนในค่ายเยอะเลยนะครับผม อ่ะเริ่มก่อไฟกันแล้วครับ
ตบมือต้อนรับกองไฟของพวกเราหน่อย ตอนนี้ไฟ
นี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟของลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนสามง่ามชนูปถัมภ์ ณ บัดนี้ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ กับการประกาศเปิดชุมนุมของอาจารย์อุบลพิมพาวะ รองผู้อำนวยการนะครับผม และแล้วในที่สุดชุมนุมค่ายลูกเสือก็เริ่มขึ้น
ไทยร้านไทยรุ่ง ดาวแดนไทย สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อก้องเกียรติงาม
เดินแห่รอบกองไฟครับ แห่เสร็จก็ไหว้ครูเลยครับ เต้นรำรอบกองไฟกันครับผม คนที่เต้นรำอยู่นี่ก็คืออาจารย์อุบลพิมภาวะ รองผู้อำนวยการครับ แหมเก๊กหล่อจังนะน้องเอ้ย ตามมาด้วยครูไอซ์แล้วก็ครูก๊อตด้วยนะครับผม มีลูกสาวของครูส้มลิ้มด้วยครับผม เสื้อลายน้ำเงินเนี่ย น่ารักมาก แหม ถ้าผมยังอยู่นี่แล้วก็อยากมารำด้วยจังเลยนะครับผม ปีหน้าก็อยากมารำด้วยจังเลย หัวหน้าเผ่าซูลูนี่ก็ครูนิมนต์อีกแล้วนะครับผม สนุกครื้นเครงกันมากครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะครับการแสดงชุดที่หนึ่งเป็นของ
เอาล่ะ ถึงเวลาช่วงนิทานก่อนนอนแล้วครับ
อีหนูพูดดังๆลูก
เทียมได้ จนวันหนึ่ง เจ้ากระต่ายได้พบกับเต่า เจ้าเต่าได้ยินดังนั้นก็เกิดอาการไม่พอใจ เมื่อถึงวันแข่งขัน เจ้ากระต่าย
Three,
ออกจากจุดเริ่มต้น
one.
แซงหน้าเจ้าเต่าไปไกลและเมื่อหันหลังกลับ
เต่า อันนี้เต่าหรือกระต่าย
ให้กับเจ้าเต่า เพียงเพราะความประมาทของตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากเราใช้ชีวิตอย่างประมาทก็จะเป็นหนทางที่นำมาสู่ความพ่ายขอบคุณค่ะ
เก่งมากครับ
ดีมากมาก ดีมากมากแล้วก็นั่งลงข้างหน้า
มาฟังเพลงผ่อนคลายอารมณ์กันหน่อยครับ อ่ะ ถึงช่วงนิทานไปแล้วก็ถึงคราวละครบ้างนะครับ
ลิ้นแกเป็นอะไรอยู่เนี่ย
เขาแบบ หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะซื้อนู่นซื้อนี่
สิ่ง ที่เสมสุขเขาได้
เจ้าคนไหน ลองลองชี้ดูสักคนที่เอาคนไหน ไม่มีครับพ่ออ่ะโอเคห้าร้อยใช่ไหม ครับ พันหนึ่งเผื่อไม่พอ
เดี๋ยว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 
คนเล็กน้องชาย
งั้นหนูขอพันห้า
บ้านค่างวดรถ หลายอย่างต้องจ่ายเยอะไม่ให้
มันแรงกว่านี้ได้อีกขออีกรอบนึง
ลูกบ้านนี้สิ ทั้งเก่งทั้งเรียนดีไม่เหมือนบ้านนี้หรอก เขาจะขอตังค์ไปวันๆให้มันไปเถอะ
โอ้โห
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
แหมทำเป็นเก๊กไปหน้าหนูเอ้ย
แบบยะ พ่อครับแม่ครับ พอพอพอดีช่วงนี้รถผมยางแบนนะครับขอตังค์สองพันได้ไหมครับ
ยางแบนก็ปะสิครับ
ยางแบนมันเติมยางแค่ห้าบาทไม่ใช่หรือ
มันแตกเป็นกระจุยกระจายไม่มีเสียวเสี้ยวอะไรเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรวะ เฮ้ย
เอาวงแตกเลยครับโอ้โห วิ่งลืมเลยครับคุณผู้ชม วิ่ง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 ให้ลืมครับผมวิ่งให้ลืมครับผมโอ้โห เล่นเป็นตำรวจจับโจรซะแล้วครับเนี่ยโอ้โห น่ากลัวเป็นละครเที่ยวเกี่ยวกับ สังคมวัยรุ่นนะครับผม ที่หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีอะไรต่างๆนะครับ คงเป็นละครสอนให้รู้กันนะครับผมว่าอะไรเป็นยังไง ครูก๊อตร้องเพลงครับ เพราะมากเลย เรียกผิดเรียกถูกยังไงก็ขออภัยด้วยครับเนื่องจากว่าครูใหม่เนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ เอาเอาเอาเต้นเข้าไปให้มันหลุดโลก โยกโยกโยกเต้นเข้าไปให้มันหลุดโลก ออกมาเต้นเอาออกมาเต้น เต้นขาดลีลาไปเลย <laughs> ทางนี้เต้นมันโยกกันเข้าไปครับผมแหมมีการใส่ผมด้วยนะครับผม ฝั่งหนุ่มๆนี่ก็มันไม่แพ้ใครเลยนะครับ อื้อหือ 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 มาดูลีลาการเต้นของสาวๆกันหน่อยนะครับ อื้อหือ เสียดายจัง มีตั้งแต่ไหนแต่ไหนแล้วเนี่ย แต่ก็ยังฮิตอยู่ทุกปีครับ เพลงดังก็อย่างนี้แหละครับ ฮิตอยู่ทุกปี
วันหนึ่งมีเต่าตัวหนึ่งได้โดนกระต่ายดูถูกว่าเดินช้าต้วมเตี้ยมเดินแบบนี้จะถึงจุดหมายปลายทางกี่โมง
อ่ะละครเรื่องต่อไปครับ
ไอให้ไอเป็นกำลังใจให้ โชคดีมีไส้
กระต่ายกับเต่าได้เริ่มการแข่งขันไป
ซื้อของเปล่า ส่งไปเลยคนที
กระต่ายจึงเริ่มจะชนะ การแข่งขันนี้เต่าจึงเป็นผู้ชนะจบบริบูรณ์ครับ
โอ้ยเล่นแล้วเล่นอีกนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเนี่ย
จบบริบูรณ์ ขอบคุณครับปรบมือ ผมจะร้องไปแบบนี้สองสามสี่รอบการฟัง
นี่คือพวกคุณครูหรืออาจารย์นะครับผม
โนเนซุปเปอร์แมนท่านี้ครับ โยกไปโนเนซุปเปอร์แมนสลับข้างครับสลับข้างโนเนซุปเปอร์แมนบินทลาครับ
จะมาเต้นบ้างนะครับผม <laughs>
บินทลาแล่นลงเฟอร์ลาบีเฟอร์ลาบีเฟอร์ลาบีโซเจ้าเฟอร์ลาบีเฟอร์ลาบีปรบมือตามจังหวะโนเนซุปเปอร์แมนโนเนซุปเปอร์แมนโนเนซุปเปอร์แมนเอาบินทลาแล่นลงบินทลาแล่นลงใหญ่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  มันมีอีกเพลง
แก้วและตะเภาทองได้พากันมาขออนุญาตไปเล่นน้ำที่
ละครต่อไปเรื่องไก่ทองกับชาละวันครับ
บึงสีไฟ
หมูเด้งก็มาด้วย โอ้โห
มีเมียหนึ่งคนก่อนนอน
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกแค่ละครดัดแปลงนิดหน่อยเท่านั้น
คืนนี้ไม่ลา วันหนึ่งซันเดย์ชาละวันจระเข้เล่นสเกน้ำมาเจอผู้หญิงอาบน้ำ
เอ้นี่ชาละวันหรือเสือขาวกันแน่วะเนี่ยฮะ
ชาละวันได้คาบตะเภาทองไปในถ้ำ
ครับครับครับ โอเคก็ใจง่ายนะตะเภาทอง
ทหารทหารไปฝากจระเข้ฉันหน่อยดิ
ทหารนั้นก็ได้ไปหาคนมาปราบชาละวัน
มาดูลีลาการเต้นของไก่ทองคนนี้นะครับผม แหมมีการโยกสะโพกโยกย้ายสายก้นไปมาโอ้โห โยกหน้าโยกหลังตึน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 
ตายซะ
ชุบฮือในที่สุดไก่ทองก็ปราบตะวันจนได้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เดินไปสายไปเดินไปสายไปอื้อหือ
กระเป๋าแก้วกระเป๋าทองให้เจ้าที่เจ้าทำภารกิจสำเร็จ ยกบ้านเรือน
ละครก็จบลงแล้วครับ
ปรบมือ
ก็ได้จบลงนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางคณะวิทยากรนะครับที่ ได้มาสร้างความหัวเราะ อีกข้อหนึ่งก็คือในส่วนของลูกเสือนี้นะครับ หลักสูตรเขาพยายามจะสอนให้เยาวชนเนี่ยมีความรักความสามัคคีนะครับความสามัคคีจะการชุมนุมรอบกองไฟของโรงเรียนสามงามชนูปถัมภ์ในบัดนี้ครับขอบคุณครับ
และแล้วในที่สุดความสนุกสนานครื้นเครงก็ปิดตัวลง ถึงเวลาที่ทุกคนต้องร่ำร้องเพลง ก่อนจะแยกย้ายกันเข้านอนแล้วครับ ครูสองท่านนั้นรู้จักกันดีครับ ทั้งครูส้มริ้มเสื้อแดง ครูเด่นเสื้อฟ้าครับ ส่วนครูเสื้อสีชมพูนั่น ผมเพิ่งจะรู้จักครับผม ชื่อครูเอกครับผม หรือครูสราวุธบุญสุข เขาเป็นฝ่ายปกครองด้วยครับ ผมก็กลัวเขาอยู่นะ เพราะว่าท่าทางเขาจะดุมากเลยนะ ฮิฮิฮิ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าที่พวกน้องๆหนูๆจะต้องตื่นมาแปรงขี้ฟันแล้วก็มาทานข้าวตอนเช้าๆครับ เพื่อรอภารกิจต่อไปก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้านกันครับ แหมถ้าพวกเพื่อนๆรุ่นผมนี่เข้ามาดูแล้วก็ อาจจะต้องรู้สึกคิดถึง feel เก่าๆแน่นอนเลยครับผมในช่วงสมัยเรียนอะ ในเมื่อดูพวกน้องๆหนูๆเข้าค่ายกันอะจะต้องรู้สึกคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแน่นอนเลยครับแต่ที่น่าเสียดายที่สุดคือมีครูท่านหนึ่งไม่ให้ผมเข้าด้วยนะครับ และนี่ก็คือภาพทุกคนก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้านกันนะครับผมจับมือด้วยความเป็นศักดิ์ศรีของลูกเสือก่อนแยกย้ายกันนี่คือครูส้มลิ้มที่ยืนอยู่ด้านหลังนะครับผมใส่แว่นดำแล้วนี่ก็คือครูทัศนีทัดเที่ยงนะครับผม อ่ะฉลองกระจายหมวกแยกทางกันกลับบ้านนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับก็แค่นำมาพากย์เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเองนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี่ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ